ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมและการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งอันแน่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ครับผมนะ ใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้ง คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้า Nine of Wands The Tower เอ้ย ไม่ต้องกลัว Tower นะครับ แล้วก็ดีดี อัศวินถ้วย Knight of Cups เด็กถือไม้เท้า อ่ะเด็กไม้เท้า Page of Wands The High Priestess แล้วก็ Judgment อ่า สิ่งที่ควรจะได้กำลังมาแล้ว Temperance บริหารจัดการชีวิตดีๆ Two of Cups สองถ้วย โอเค ก่อนจะมาขยายความกันคุณกองที่หนึ่งก็ย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่านี่เป็นดวงรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ โอเค คุณกองที่หนึ่งใครกำลังจะมาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งต้องเท้าความก่อนว่า พลังงานกองนี้มีความเหงาหงอยสร้อยเศร้าหรือเบื่อตัวเอง เบื่อโลกเบื่อทุกสิ่งเบื่อสิ่งแวดล้อมเบื่อคนเบื่อทุกอย่างแม้แต่เบื่ออาหาร อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสารพัดความเบื่อเกิดขึ้นได้กับคุณณเวลานี้ หรืออย่างน้อยคุณก็ผ่าน moment นี้มาแล้วนะ ไม่ว่าจะผ่าน moment นี้มาหรือกำลังเป็นอยู่ก็แล้วแต่ ตอนนี้คุณไม่อยากทำอะไรเลย คุณรู้สึกว่าสวรรค์ลำเอียงโลกไม่เข้าข้าง พระเจ้าไม่รักอะไรแบบนี้เป็นเป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่าง เหมือนกับว่าคุณอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ มีความผิดหวังหลายครั้งหลายคราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์เออ บางคนอาจจะการงานดีการเงินเด่น โชคด้านอื่นๆดีอยู่แต่ความรักไม่เคยได้อย่างใจเลยอะไรแบบนี้เป็นไปได้ หรือแม้แต่บางท่านที่งานก็ไม่ดีเงินก็ไม่ดีความรักยังแย่อีกแบบนี้เป็นไปได้เช่นกัน ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกังวลล่วงหน้าไม่ต้องกลัวครับ คนเราเกิดมามีทั้งดวงดีดวงไม่ดีสลับกันไป ช่วงนี้ดวงคุณดีขึ้นแล้ว ชีวิตจะมีการเปลี่ยนอย่างสายฟ้าแลบอืมแล้วมันดีไหมเปลี่ยนในที่นี้ผมทายดีเพราะไพ่แวดล้อมดี Tower ออกมาถ้าไพ่แวดล้อมดีก็ต้องทายดีว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าแลบปัจจุบันทันด่วนทันใจคาดไม่ถึงปุบปับฉับพลันแบบนี้เออเหมือนตึกถล่มอ่ะไม่ต้องกลัวฟ้ามันผ่าลงมาตึกถล่มก็สร้างใหม่ได้ตึกใหม่อะไรประมาณนี้ทายแบบนี้ก็ได้เออ ที่ทายแบบนี้เพราะไพ่แวดล้อมมันดี หัวใจที่แห้งแล้งของคุณอ่าความรู้สึกเบื่อหน่ายของคุณกำลังจะหมดสิ้นไปเพราะกำลังจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตนี่ หนุ่มสาวเจ้าเสน่ห์กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับความอัศวินถ้วยตอนนี้มีคนสนใจคุณอยู่อย่างน้อยแน่ๆหนึ่งคนเอออาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็ได้แต่ผมทายแค่คนเดียวก่อนจะได้ไม่วุ่นวายนักเข้ามาทีละเยอะๆเดี๋ยววุ่นวายนะครับ มีคนสนใจคุณอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนความอัศวินถ้วยจะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยใครก็แล้วแต่นะแล้วแต่เลยนะว่าเขาจะเข้ามายื่นสัมพันธไมตรีมาผูกมิตรไมตรีกับคุณอะไรแบบนี้เขาจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณที่เหี่ยวแห้งแห้งแล้งมานานชุ่มชื่นขึ้นอีกครั้งเออ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูแล้วยังไม่ใช่ความรักแบบคู่รักซะทีเดียวเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการมาเติมความสดใสเติมความสดชื่นความมีชีวิตชีวาให้คุณเออจากที่คุณอาจจะหงอยเหงาอยู่มีความเครียดอยู่หรือแม้แต่ทำอะไรไม่ค่อยได้อย่างใจใช้ชีวิตไปวันๆจากนี้ไปเมื่อเขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะดูมีเสน่ห์มีชีวิตชีวามากขึ้นนี่ทายให้อย่างนี้เลยนะคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่ชีวิตคุณจะหายหงอยเหงาและมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอย่างทันทีแบบทันตาเห็นเลยจนคุณรู้สึกตัวเองได้เลยว่าเฮ้ย นี่เหมือนฉันได้ชีวิตใหม่ก็บอกแล้ว ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันสายฟ้าแลบ คนคนนี้เข้ามาแบบสายฟ้าแลบมาทำดีด้วยมายื่นสิ่งดีๆมามอบมิตรไมตรีดีๆให้คนนี้มาดีเออไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเหตุไม่พึงประสงค์แบบสายฟ้าแลบหรือไม่เพราะว่า ทุกอย่างยังคงดำเนินไปด้วยความถูกต้องการคบหาครั้งนี้จะยังไม่ถึงเนื้อถึงตัวกันแบบลึกซึ้งอะไรตามไพ่นะแต่ถ้าเหตุการณ์จริงลึกซึ้งกันไปแล้วหรือถึงเนื้อถึงตัวกันไปแล้วแปลได้ว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือตีความอีกอย่างได้ว่าเออพลังงานอาจจะคลาดเคลื่อนทางเวลาได้เพราะว่าบางทีโอเคไพ่ออกมาอย่างนี้แต่ในทางปฏิบัติจริงก็อาจคลาดเคลื่อนได้ดังที่ผมย้ำเสมอว่านี่คือพลังงานรวมแต่เอาตามกองนี้พลังงานกองนี้ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลีนคลีนใสๆยังไม่ได้มีเชิงสัมพันธ์สวาทอะไรเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากกว่าผมมองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับนะเป็นการ balance ชีวิตที่ดีเหมือนต่างมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ขาดอะไรเขาก็ไม่ได้ขาดอะไรต่างคนต่างมีดีมาให้กันเออเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันราบเรียบจืดชืดเกินไปพอเขาเข้ามามันก็จะเป็นสีสันที่ดีย้ำว่าเป็นสีสันที่ดีทำให้ชีวิตคุณดูมีความเบิกบานขึ้นมาคนคนนี้แหละที่จะเข้ามาเติมความสดใสทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งนะครับถ้าถามว่าแล้วจะมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้ไหมบอกเลยว่ามีโอกาส มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักไพ่สองถ้วยขึ้นมาก็ต้องทายตามตรงว่ามีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ปักใจเกินไปยังไม่อยากให้รีบร้อนเกินไปเพราะว่าความสัมพันธ์ใดๆที่เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆยังไม่รู้จักตัวตนกันดีมากอ่าอยากให้ศึกษากันนานๆดูศึกษาข้อดีข้อเสียกันให้ถ่องแท้ไอ้ข้อดีนะไม่เท่าไหร่มันก็ดีแน่ๆแต่ข้อเสียเนี่ยศึกษากันให้ชัดเจนว่ารับตัวตนกันได้ทุกด้านไหมเออถ้าเธอมีข้อเสียแบบนี้ฉันจะรับได้ไหมถ้าฉันมีข้อเสียแบบนี้เธอรับได้ไหมอะไรแบบนี้เป็นการศึกษาซึ่งกันและกันเพราะการครองคู่มันไม่ยากแต่การจะประคองกันไปนานๆตราบนานเท่านานการรักษาสัมพันธ์ไว้มันยากกว่านะครับคบกันง่ายแป๊บเดียวเจอกันก็คบกันได้เลยถูกไหมครับแต่การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ยากกว่าเพราะฉะนั้นอย่ารีบอย่าปักใจคนมีเป็นล้านเขาอาจจะใช่หรือไม่ใช่คู่ของคุณก็ได้แต่ที่แน่ๆเขามาดีและจะมาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นนะครับคุณกองที่หนึ่งนะครับประมาณนี้ค่อยๆดูกันไปกองนี้แนวโน้มดีคุณที่เคยห่อเหี่ยวมาจะสดชื่นขึ้นแน่นอนนะครับลองไปสังเกตดูว่าช่วงนี้มีใครมาเกี่ยวข้องกับคุณเป็นพิเศษไหมมีใครพยายามเข้าหาคุณเป็นพิเศษเกินปกติไหมลองไปสังเกตดูนะครับเอาใจช่วยครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับในหัวข้อใครกำลังจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งเอ๊น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับใครกำลังจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ The Hangman Death เอาไม่ต้องกลัว Death นะ Death การได้ชีวิตใหม่ดี สี่เหรียญ Four of Pentacles ไม่ต้องกลัวคุณอาจจะตกอยู่ในความเบื่อหน่ายบ้างที่ผ่านมาเดี๋ยวมันจะดีขึ้น The Hermit นี่ไง คุณอยู่สงบสงบมามากพอแล้วคนดีๆกำลังมา หกถ้วย Six of Cups ชัดเจน พากันไปได้ดีด้วย หกเหรียญ Six of Pentacles แม่ชอบจังหกหกออกมาด้วยกันหกถ้วยหกเหรียญมาแล้วสัญญาณดีมาก สามถ้วย Three of Cups และสุดยอดสวยงาม สิบเหรียญ Ten of Pentacles ดีงามคุณกองที่สอง คนคนนี้ไม่ธรรมดานอกจากจะมานำพาความชุ่มชื่นหัวใจให้แล้วยังจะนำโชคด้วยนะนำความยินดีมาให้ด้วยอ่ะก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่านี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันโอเคป้าเลยนะโอเค อ่าที่ผ่านมาคุณกองที่สองมีแนวโน้มว่าคุณรอคอยความรักความสัมพันธ์ดีๆมาเนิ่นนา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 นแล้วก็ไม่ได้สมหวังสักที บางคนมีเข้ามาพอให้ได้ลุ้นพอให้ได้ตื่นเต้นพอให้ได้ชื่นใจในเวลาสั้นๆแล้วก็แยกย้ายห่างหายอะไรแบบนี้นะเป็นการรอคอยที่คุณรู้สึกว่ายาวนานมากข่าวดีคือจากนี้ไปนะความหมายที่หนึ่งของเดทคุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ที่สดชื่นกว่าเดิมความหมายที่สองมันเหมือนกับว่าไอ้ตัวตนคุณเดิมๆที่ หงอยเหงาเศร้าซึมอ่ะมันได้ตายไปแล้วเออคุณจะได้รับชีวิตใหม่คุณกำลังจะเกิดใหม่ไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี่ทายให้อย่างนี้เลยถึงบอกไม่ต้องกลัวเดทไงเพราะไพ่แวดล้อมดี สี่เหรียญ คุณมาถูกทางแล้วตอนนี้คุณค่อนข้างถือว่าเป็นคนที่รักตัวเองมากดูแลตัวเองดีและ ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของการที่คาดหวังความสุขจากคนรอบข้างพูดให้เข้าใจง่ายๆคือคนรอบข้างจะแคร์คุณไม่แคร์คุณคุณไม่สนใจคุณดูแลตัวเองได้คุณถือว่ามาถูกทาง แต่คุณก็ยังแอบเหงาอยู่ดี บ่อยครั้งที่คุณยังเหงายังเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากพบปะผู้คนไม่มีกระจิตกระใจไปทำอะไรสิ่งที่เคยเที่ยวเคยชอบไปสถานที่ที่เคยชอบไปก็ไม่อยากไปอาหารที่เคยชอบก็อาจจะเบื่อหรือแม้แต่นอนอยู่บ้านนั่งนั่งนอนอยู่บ้านก็เบื่อบ้านตัวเองแบบนี้เรียกว่าความเบื่อมันเกาะกินใจจนไปไหนก็เบื่ออะไรแบบนี้ข่าวดีคือจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหัวใจชุ่มชื่นอีกครั้งคนคนนี้ลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่รู้จักอยู่แล้วอืม หกถ้วยมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้คนที่รู้จักกันอยู่แล้วยิ่งรู้จักมากยิ่งมีโอกาสมากเป็นคนเก่าๆในแวดวงสังคมคนใกล้ชิดที่เคยสนิทหรือสนิทกันมาจนปัจจุบันได้เพื่อนเก่าเด่นเพื่อนที่ทำงานเก่าเด่นคนที่เคยร่วมงานกันมาเด่นลูกค้าเก่าก็เด่นเอาแม้แต่ว่าลูกค้าประจำก็เด่นเอาเป็นว่า ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรนะถ้าค้าขายก็คือหุ้นส่วนลูกค้าเกี่ยวข้องได้ถ้ารับราชการก็คือเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานใครก็แล้วแต่อายุไม่เกี่ยวสำคัญที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบมากพอที่จะมาคบหากันได้โดยไม่เดือดร้อนแบบนี้ได้เพื่อนเก่าสมัยเรียนก็เด่นนะเออบางคนห่างหายกันไปนานเป็นห้าปีสิบปีหรือมากกว่านั้นมีโอกาสวนกลับมาเจอกันด้วยการติดต่อสื่อสารอันทันสมัยในปัจจุบันเจอกันจากโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้นี่เด่นนะครับเพื่อนเก่านี่ก็ตัวดีน่าสนใจลองสังเกตรอบๆตัวคุณดูว่ามีบุคคลลักษณะดังกล่าวเหล่านี้มาทำดีกับคุณเกินปกติไหมมาดีกับคุณผิดสังเกตไหมแม้แต่มาจิจะมาแสดงความชอบออกหน้าออกตาแบบนี้เป็นไปได้เพื่อนเก่าเด่นดังกล่าวแล้วเมื่อเขาคนนี้เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม เขาจะมาชักชวนคุณไปทำแต่สิ่งที่ดีคนคนนี้มาดีมีเจตนาดีและมีพื้นฐานชีวิตที่ไลฟ์สไตล์ถือว่าดีเลย เป็นคนที่มีจิตใจเมตตามากพอสมควรแล้วก็บางท่านบางคนอาจจะถึงขั้นใจบุญชอบทำบุญชอบปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำนี่มีจิตใจดีงามมีความเมตตาชอบทำบุญปฏิบัติธรรมในบางท่าน ส่วนท่านที่ไม่ได้ชอบปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้แปลว่าผิดแปลกอะไรอาจจะมีความคุณงามความดีด้านอื่นแบบนี้นะครับการทำความดีไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมหรือไปอ้างอิงกับการเข้าวัดเข้าอะไรเสมอไปจิตใจดีสักอย่างไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองถือว่าดีแล้วนี่คือความดีงามในเบื้องต้น การที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณจะทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่งเออจากคนที่เฉียดเฉียดเกือบจะซึมเศร้าได้ในบางท่านมีโอกาสพลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาเหมือนได้ชีวิตใหม่อย่างที่ผมบอกอะได้รับชีวิตใหม่นี่ทายให้อย่างนี้เลยความสามถ้วยมาคนคนนี้จะนำความสุขความเจริญความยินดีมาให้คุณไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งหรือหลายๆด้านเลยอย่างน้อยที่สุดในเบื้องต้นคือมาทำให้คุณมีความชุ่มชื่นใจกระปรี้กระเป๋าสดชื่นมีความรู้สึกมีชีวิตชีวากลับคืนมาบางคนอาจจะได้รับความรู้สึกเหมือนสิบสี่อีกครั้งสิบห้าอีกครั้งเหมือนได้ย้อนวัยอ่ารำลึกเป็นวัยรุ่นอีกครั้งแบบนี้แม้ว่าตอนนี้อาจจะเป็นวัยรุ่นตอนปลาย สามสิบ สี่สิบ อะไรแบบนี้คุณจะรู้สึกเหมือน สิบสี่ สิบห้า อีกครั้งเลยนี่นะไม่ธรรมดานะคนนี้นะ นอกจากความสดชื่นความแจ่มใสทางจิตใจแล้วนะคุณยังมีโชคด้วยคนนี้ไม่ใช่เข้ามาทำให้จิตใจดีอย่างเดียวไม่ได้มาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจได้อย่างเดียวการเจอกันของคุณกับเขาครั้งนี้หรือการมาเกี่ยวข้องกันจะนำโชคมาสู่คุณทั้งสองคนต่างคนต่างนำโชคซึ่งกันและกันมีโอกาสที่เมื่อคุณกับเขาคบหากันไม่ว่าจะในสถานะอะไรก็แล้วแต่จะคงความเป็นคนรู้จักไว้คงความเป็นเพื่อนไว้หรือจะกระเถิบเป็นคู่รักลองดูลองคบหากันก็จะถือว่าคู่นี้ดีคบกันแล้วรวยคบกันแล้วเฮงเออทายให้ตามหน้าไพ่เลยสิบเหรียญมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้บางคนไม่มีดวงเสี่ยงโชคไม่เคยเสี่ยงโชคได้เลยพอคนนี้เข้ามาในชีวิตหรือกลับเข้ามาในชีวิตอาถูกลอตเตอรี่ซะอย่างนั้นเป็นไปได้หรือถ้าไม่ใช่เรื่องเสี่ยงโชคอาจจะโชคดีทางการงานได้งานใหม่ที่เงินดีกว่าเดิมหรืองานเดิมได้โบนัสได้เงินพิเศษผู้ใหญ่ให้เงินผู้ใหญ่ให้ทรัพย์สินโดยเสน่หาอะไรแบบนี้ได้รับมรดกอะไรก็ว่าไปเรียกว่าจะมีโชคดีเข้ามาทำเป็นเล่นไปนะครับนะเออทุกอย่างที่เป็นผลประโยชน์ในทางบวกในทางที่ไม่ได้เบียดเบียนผู้ใดนะและไม่ได้เบียดเบียนตัวเองถือเป็นโชคดีทั้งสิ้นอย่าไปโฟกัสว่าโชคดีโชคลาภจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเท่านั้นไม่จำเป็นไม่จำเป็นอะไรที่เป็นทรัพย์สินเงินทองของถูกใจและไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเองถือว่าเป็นโชคดีทั้งนั้นนะครับ คุณกับเขาเจอกันแล้วต่างคนต่างโชคดี ส่วนถ้าจะถามเพิ่มเติมว่าคนคนนี้จะคบได้ถึงขั้นเป็นคนรักคู่ครองเลยไหมไพ่ไม่เด่นต้องบอกตามตรงว่าไพ่ไม่เด่นเด่นที่ความเป็นกัลยาณมิตรเออความเป็นเพื่อนโดดเด่นถ้าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแปลว่าความสัมพันธ์จะเหนียวแน่นหนึบมากขึ้นจะรู้ใจกันมากขึ้นซึ่งก็ทายเผื่อไว้ได้ว่าการรู้ใจกันมากขึ้นมีโอกาสตกลงเป็นคนรักกันได้ถ้าต้องการนะถ้าต้องการแต่ถ้าไม่ได้อยากเป็นแฟนกับเพื่อนไม่ได้อยากคบหาอะไรลึกซึ้งเป็นเพื่อนกันดีอยู่แล้วก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้มีความยินดีร่วมกันอยู่ดีใบนี้ยังไงก็ดังดีเออใบนี้ออกมายังไงก็ดีแน่นอนไม่ว่าจะคบหากันในสถานะอะไรการเป็นคู่ครองไม่เด่นแต่เด่นโชคลาภมากมายกองนี้นะครับคุณกองที่สองนะครับ คนคนนี้ลักษณะดังกล่าวคนคุ้นเคยคนที่รู้จักกันอยู่แล้วจะเข้ามาในชีวิตทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นขึ้นแถมโชคลาภแถมเงินทองด้วยคนใหม่ๆไม่เด่นคนที่เพิ่งจะมาทำความรู้จักใหม่ๆไม่เด่นเด่นที่คนเก่าๆคนคุ้นเคยและคนนิสัยดีทรงนี้ประมาณนี้มีมาสนใจคุณไหม มีเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเป็นพิเศษไหมลองไปสังเกตดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะคุณขอมาเราจัดให้ครับผมใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งคุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ หนึ่งถ้วย Ace of Cups อ่า ราชินีถ้วย Queen of Cups The Devil ไม่ต้องกลัวปีศาจไม่ต้องกลัว Devil เออ อัศวินดาบ Knight of Swords Strange อือหือไพ่ Strange มาน่ารัก สิงโตน่ารักมาอีกแล้ว The Hierophant อืมมาดี The Magician โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เชียร์อยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และ The Empress สวยงามคุณกองที่สาม อ่าใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งนะครับนะก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำอีกเช่นเคยว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะโอเคมาดูกันเลย คุณกองที่สามใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้งบอกเลยว่า คุณเป็นที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอยู่กับใครก็แล้วแต่สถานะใดๆก็แล้วแต่มีคนสนใจคุณอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนใช้คำว่าอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อไม่ให้เยอะเกินไปเออโฟกัสที่คนนี้ก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่สามารถดูได้นี่คือพลังงานรวมหน้าไพ่คือราชินีถ้วยความอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเออดึงดูดใจดึงดูดให้คนเข้าหาแบบนี้ถ้าคุณผู้หญิงมาดูคุณมีโอกาสที่จะเป็นบุคลิกแบบราชินีถ้วยถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสเจอเพศตรงข้ามที่น่าสนใจมีโอกาสเจอผู้หญิงที่น่าสนใจแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์คุณรู้ตัวไหม Devil นี่คือการมีเสน่ห์ Devil ในทางที่ดีคือความมีเสน่ห์ถ้าเราควบคุม Devil ได้เราจะมีเสน่ห์แต่ถ้าเราปล่อยให้ Devil ควบคุมเราเราจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาเลือกได้นะครับเลือกได้ว่าจะจัดการ Devil ยังไงตอนนี้คุณมีเสน่ห์ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ตัวทำให้บางครั้งคุณอาจจะเผลอหงอยเหงาหรือว่าใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆขออนุญาตไม่ได้ว่านะพูดให้นึกภาพออกเฉยๆให้เห็นภาพแบบชีวิตอยู่ไปวันๆมีอะไรก็ทำไปกินก็กินเพื่ออยู่ไปอย่างนั้นไม่ได้มีความรู้สึก สบายอกสบายใจอะไรเหมือนกับจะเศร้าก็ไม่เศร้าจะสุขก็ไม่สุขมันหน่วงๆบอกไม่ถูกใช้ชีวิตให้ผ่านวันผ่านคืนไปอะไรแบบนี้บางคนอาจจะถึงขั้นรู้สึกว่าชีวิตไร้ค่าจังแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องอยู่ไปแบบเนี้ย ขอบอกไว้เลยว่าคุณมีเสน่ห์นะคุณอาจจะไม่รู้ตัวตอนนี้มีคนที่อยากเข้าหาคุณใจจะขาดเลยแบบอืมใจร้อนอยากเข้าหาคุณมากความอัศวินดาบชัดเจนคนคนนี้แหละลักษณะดังกล่าวเนี่ยแหละที่มีความดูเหมือนจะใจร้อนอยากพุ่งเข้าหาคุณคนคนนี้จะมาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้ง ตัวเขาอ่ะดูเหมือนเป็นคนใจร้อน ตัวเขาดูเหมือนเป็นคนใจร้อนใจเร็ว ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าท่าเข้าทางอะไร แต่ถ้าเขาเข้าหาคุณได้นะ ถ้าคุณไม่ได้ปิดโอกาสเขา ถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง คนคนนี้จะน่ารักกับคุณมากๆเลย ความ Strength สิงโตเชื่องผมชอบมากใบนี้ น่ารัก ต่อให้เขาจะใจร้อนมาจากไหน จะไปบู๊มาจากทั่วสารทิศอะไรก็แล้วแต่ หรือมีบุคลิกภาพผงผางโฉงฉางแค่ไหนกับคนอื่นก็แล้วแต่ แต่กับคุณเขาจะสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลมาก เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ใบแรกแล้วเออเขามองว่าคุณสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลเขารู้ดีว่าเขาควรจะวางตัวแบบไหนกับใคร เขาอาจจะใจร้อนกับคนอื่น ใจร้อนกับสถานการณ์อื่น แต่กับคุณเขาเชื่องเป็นสิงโตเชื่องเป็นแมวเลยแบบเนี้ยไพ่ Strength ยืนยันนะครับเออเพราะคุณเพราะคุณเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลเขาจะมาโฉงฉางกับคุณไม่ได้เขารู้ดี คนคนนี้รู้จักกาลเทศะคนคนนี้วางตัวเป็นวางตัวเก่งใช้ได้นะ ถึงจะดูใจร้อนดูอยากได้อะไรเร็วๆเร็วอาจจะมาจีบรุกแรงตอนแรกๆแต่ว่าในระยะยาวๆเขาจะยอมคุณ เขาจะปรับตัวเข้ากับคุณได้ เขาจะยอมคุณยอม ทำให้ทุกอย่าง soft ลงอ่ะเออจากคนที่เคยอาจจะเข้ามาจีบแรงๆก็กลายเป็นคนอ่อนโยนได้เลย ความสัมพันธ์นี้ดี ถ้าจะถามว่าพัฒนาเป็นคู่รักได้ไหมมันยังไม่ชัดเจน แต่ที่แน่ๆคือความสัมพันธ์นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ ครูบาอาจารย์ดูแลอยู่ ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เอาจริงจะว่าไปแทบทุกคนหรือทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพียงแต่ว่าอาจจะได้ผลดีมากดีน้อยแค่ไหน หรือชีวิตจะไปในทิศทางใดอยู่ที่การปฏิบัติด้วย ไม่ใช่ว่าคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วจะทำไม่ดีแบบไหนก็ได้ อันนั้นพระท่านก็ไม่ช่วยนะครับน่าประมาณนี้เออ ทั้งคุณและเขาดูแล้วเป็นคนมีของทั้งคู่ มีของในที่นี้ก็คือมีครูบาอาจารย์ดังกล่าว มีคุณงามความดีติดตัว มีเทวดาประจำตัวคุ้มครองดีอะไรแบบนี้ ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ความ magician ถ้าสังเกตดีๆลองนึกภาพตามดูอันนี้นอกเรื่องนิดนึงอ่ะคุณมักจะได้อะไรมาง่ายๆ คุณอาจจะบอกว่าคุณเบื่อจังชีวิตมันน่าเบื่อราบเรียบจืดชืด แต่เอาจริงๆทบทวนดีๆคุณมักจะได้อะไรมาง่ายๆ เออที่ผ่านมานะ อยากได้อะไรก็จะได้ ไม่ว่าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือได้บ้างก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณไม่ได้ขาดแคลนอะไร แต่บางทีชีวิตคุณเรียบง่ายเกินไปไง มันจืดชืดทำให้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แต่ถ้ามองดีๆชีวิตคุณมีความสุขนะ ถือว่ามีความสุข ในสถานการณ์โลกสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้ คุณอยู่ได้ขนาดนี้คุณมีความสุขมากแล้ว และที่แน่ๆมาเข้าประเด็นกันต่อ คนคนนี้ที่จะเข้ามาอย่างเงี้ย ความอัศวินดาบเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย เมื่อเขาปรับตัวอ่อนโยนกับคุณแล้วเนี่ย ไม่ว่าเขาจะดุเดือดมาจากไหน แล้วเขาจะอ่อนโยนกับคุณ เขามองคุณแบบ Empress เลย ความเป็นจักรพรรดินี หรือมองเป็นระดับเจ้าหญิงอะดูแลประคบประหงมคุณดุจเจ้าหญิงน้อย <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ดูได้เพราะนี่คือพลังงานรวม ถ้าคุณผู้หญิงมาดูก็ตรงตัวเขามองคุณเป็น Empress ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานเป็นฝั่งคุณได้ หรือจะตีความว่าคุณจะมีนารีอุปถัมภ์ได้แฟนเด็กได้แฟนรวยได้เมียรวยแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ความ Empress ถ้าคุณผู้หญิงมาดูคือ Empress ตรงตัว ถ้าคุณผู้ชายมาดูมีโอกาสได้แฟนสไตล์ Empress นี่ แบบนี้ทายให้ขนาดนี้เลย แต่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ในด้านความรักความสัมพันธ์ไอ้กองนี้ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่ โอเค ต่างคนต่างมีเสน่ห์ต่างคนต่างมาดี แล้วก็คบหากันเข้ามาสามารถสานสัมพันธ์ได้ แต่ยังไม่มีไพ่ฟันธงว่าจะได้ครองคู่หรือไม่ เพราะฉะนั้นกองนี้ก็เอาตามหัวข้อนี้ก่อนว่า คนลักษณะดังกล่าวจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณชุ่มชื่นอีกครั้ง ส่วนจะชุ่มชื่นขนาดไหน พัฒนาต่อยาวๆแค่ไหนเอาไว้ค่อยว่ากันในหัวข้อต่อไป เดี๋ยวผมทำเพิ่มให้ต่างหากก็แล้วกันนะครับ หัวข้อนี้กองนี้ความครองคู่ยังไม่ชัดเจนนะครับ คบหาดูใจกันไปก่อนนะ ศึกษาข้อดีข้อเสียกันไปก่อนเออ ข้อดีมันดีอยู่แล้ว แต่ข้อเสียเนี่ยรับข้อเสียกันได้ไหม ข้อเสียของเราเป็นยังไง ข้อเสียของเขาเป็นยังไง ปรับเข้าหากันคนละครึ่งทางได้ไหม หรือจะยอมแก้ไขนิสัยบางอย่างเลยเพื่อกันและกันได้ไหม อะไรแบบนี้ค่อยว่ากันไปแล้วเดี๋ยวอนาคตดีเองนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่สาม โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ